สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบปะพ่อแม่พี่น้องชาวตากเช่นเคยนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่สามมิถุนายนครับ วันนี้ ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สามมิถุนายนของทุกๆปีนะครับ จังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับโดยเป็นกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันครับเป็น กิจกรรมที่รวบรวมสิ่งของจากผู้ที่ให้การสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆเพื่อไปมอบให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี่แหละครับในพื้นที่ของจังหวัดตากของเรา ก็ได้แก่พื้นที่ที่บ้านผาพึ่งนะครับที่อำเภอวังเจ้า บ้านวาเล่เหนือที่อำเภอพบพระ แล้วก็ที่โรงพยาบาลสนามนะครับที่มหามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ ถือว่า ดำเนินการเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสามมิถุนายนนะครับ เมื่อวานนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับใน การประชุม ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ เป็น รวมหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะพิจารณาในเรื่องต่างๆนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมในหลายๆเรื่องด้วยกัน หนึ่งในเรื่องสำคัญที่ผมนำมา บอกเล่ากับพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ก็คือเรื่องของวัคซีนครับ วัคซีนที่เรา รอกันอยู่นี่แหละครับ ที่มีกำหนดว่าจะฉีดเจ็ดมิถุนายนเนี่ยนะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี่แหละครับ แล้วก็ได้มีการเปิด ให้ผู้ ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคเนี่ยแหละครับ ที่ได้มีการมาลงทะเบียนไว้ไม่ว่าจะเป็นด้วยระบบหมอพร้อมนะครับ บันทึกโดยใช้โทรศัพท์ใช้แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ หรือคนที่มาลงทะเบียนทางรพสตนะครับโดยผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ไปเคาะประตูนะครับ ทั้งสองส่วนนี้เนี่ย ลงทะเบียนถ้าได้ท่านได้แจ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่าท่านได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยนะครับซึ่งขณะนี้ทั้งจังหวัดเนี่ยมีผู้ที่ลงทะเบียนอยู่ในระบบแล้วเนี่ยนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนครับ ใน ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนนี้เนี่ยก็ในการลงทะเบียนเขาก็จะมีลำดับนะครับใครประสงค์จะฉีดวันไหนอย่างไรเขาก็จัดลำดับไว้ให้ ใครลงทะเบียนวันไหนถ้าไม่ได้บอกว่าลงประสงค์จะฉีดวันใดเนี่ยท่านลงทะเบียนวันไหน เครื่องก็จะจัดลำดับให้ท่านนะครับว่าอยู่ก่อนหลังอย่างไรนะครับ ดังนั้นบัญชีที่จังหวัดถืออยู่ตอนนี้เนี่ยทั้ง ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนในแต่ละอำเภอเนี่ยแหละครับ รวมกันทั้งทุกอำเภอเนี่ยก็ถูกจัด ลำดับไว้แล้วนะครับว่าใครอยู่ก่อนอยู่หลังอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นแล้วครับ นี่คือบัญชีที่เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ ในวัคซีนล็อตแรกที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับจังหวัดจะจังหวัดตากของเราได้รับแจ้งแล้วนะครับว่าเราจะได้รับ ในวันที่เจ็ดมิถุนายนที่จะเริ่มฉีดกันเนี่ยแหละครับ เราจะได้วัคซีนมา สามพันหกร้อย โดสด้วยกันนะครับ สามพันหกร้อย โดสก็หมายถึง ฉีดให้กับ สามพันหกร้อย คนนะครับอันนี้ก็จะเป็นวัคซีนล็อตแรกที่จะพร้อมฉีดในวันจันทร์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับ สามพันหกร้อย คนแจกจ่ายไปให้ฉีดให้ใครบ้างนะครับที่ประชุมก็ได้มีการพิจารณากันด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับว่าเราจะคำนึงถึงการจอง ลำดับการจองที่ใครมาก่อนมาหลังที่เข้าทะเบียนอยู่ในบัญชีเนี่ยนะครับขึ้นทะเบียนอยู่ในบัญชีมาก่อนก็อยู่ในลำดับลำดับต้นๆมา ต่อมาต่อมาก็อยู่ตามลำดับมานะครับนั่นคือ การลงทะเบียนซึ่งจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นใน สามพันหกร้อย โดสที่จะมาเนี่ยแหละครับก็จะฉีดให้กับ สามพันหกร้อย คนที่ เป็นผู้ลงทะเบียนอยู่ใน ลำดับต้นนะครับ ดังนั้น ลำดับเหล่านี้เนี่ยทางโรงพยาบาล ในแต่ละอำเภอนะครับเขาจะมีรายชื่อนะครับตอนนี้กำลังทำรายชื่อกันทั้งหมดเลยในทุกอำเภอเพื่อที่จะแจ้งไปยัง พ่อแม่พี่น้องที่ได้ ลำดับ สามพันหกร้อย ลำดับแรกนี่แหละครับ ที่จะไปฉีดตามอำเภอต่างๆนะครับ ก็เป็นลำดับที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะฉีดพร้อมๆกันในวันจันทร์ ที่จะถึงนี้แหละครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นการแจ้งไปยัง ทุกๆท่านที่จะได้รับการฉีดตั้งแต่วันจันทร์นี้แหละครับ ทางโรงพยาบาลแต่ละอำเภอก็จะเป็นคนแจ้งโดยทางท่านนายอำเภอก็จะมีรายชื่อเพื่อประสานงานอีกทางหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งข่าวให้ระบุได้ว่าท่านจะต้องมาฉีดในวันจันทร์ที่เจ็ดหรืออาจจะขยับไปวันอังคารที่แปดก็แล้วแต่ว่ามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับเขาจะแจ้งไปนะครับแต่คนที่จะได้ก็คือ สามพันหกร้อย คนแรกที่เป็นไปตามลำดับการการจองนะครับซึ่งตรงนี้คณะกรรมการโรคติดต่อก็ได้ กำชับกำชาว่าจะต้องมีความโปร่งใสนะครับ จะไม่มีการลัดคิวเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันให้กับพ่อแม่พี่น้องว่าได้ฉีดเริ่มฉีดแน่ๆเลยครับเจ็ดมิถุนายน โดย สามพันหกร้อย คนก่อนของจังหวัดตากจังหวัดอื่นๆก็ประมาณนี้แหละครับได้ประมาณ สามพันหกร้อย เช่นเดียวกันนะครับในเท่าๆกับจังหวัดทุกๆจังหวัดเลยนะครับแต่ในล็อตต่อๆไปนั้นเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เนี่ย คาดการณ์ที่เขาแจ้งเบื้องต้นนะครับว่า เขาจะมาทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับดังนั้นวัคซีนที่จะมาในสัปดาห์ต่อไปนะครับก็จะได้แจ้ง ตามลำดับที่ลงทะเบียนไว้นี่แหละครับผมยืนยันย้ำตรงนี้นะครับว่าเป็นไปตามลำดับที่ได้ลงทะเบียนไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เตรียมตัวกันเรื่องของวัคซีนนะครับเพื่อจะได้ เริ่มฉีดแล้วก็เริ่มมีภูมิคุ้มกันกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเมื่อประเทศไทยเรามีการฉีดวัคซีนกันตามเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้ว ความเชื่อมั่นว่าเป็นการควบคุมโรคได้นะครับการติดก็จะน้อยลง หรือถ้าติดก็อาการไม่รุนแรงก็ไม่ใช่เป็นเรื่องน่ากลัวอะไรแล้วนะตอนนั้นถ้าอาการไม่รุนแรงนะครับแล้วก็จะมีภูมิต้านทานเป็นกลุ่มเป็นหมู่ขึ้นมาเนี่ย เชื้อโรค ของโควิด สิบเก้า ก็อาจจะ สูญพันธุ์ไปในที่สุดแล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ทั่วโลกเขาก็มีทฤษฎีนี้แหละครับที่จะมุ่งที่จะฉีดให้ได้ให้เร็วแล้วก็ได้ให้มากครอบคลุมประชากรให้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะได้ ปฏิใช้ชีวิตได้อย่างปกติต่อไปนะครับ นี่เป็นสิ่งที่คณะกรรมการโรคติดต่อได้ประชุมแล้วก็เห็นชอบไปแล้วก็ โรงพยาบาลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็จะไปวางแผนกันต่อไป ในเบื้องต้นในทุกอำเภอครับก็จะกำหนดจุดฉีดไว้ก่อนว่าเนื่องจากวัคซีนที่มาในล็อตแรกเนี่ยมีจำนวนไม่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดฉีดก็คงมากจุดไม่ได้นะครับเพราะว่าวัคซีนมีไม่ไม่มากถึงขนาดจะต้องไปกระจายการฉีดนะครับ อาจจะตั้งต้นไว้ก่อนว่าในแต่ละอำเภอเนี่ยจะเปิดจุดฉีดอยู่ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอเลยนะครับเพื่อที่ได้เกิดความสะดวกแล้วก็เนื่องจากเป็นวัคซีนที่เอ่อเข้ามา ใหม่ด้วยนะครับก็ต้องละเอียดรอบคอบดูกันอย่างใกล้ชิดนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเกิดความปลอดภัยให้สูงสุดเลยนะครับ ในส่วนของเอ่อข้อมูลสถิติต่างๆนะครับ วันนี้นั้นประเทศอินเดียก็เช่นเคยครับ ตัวเลขก็หนึ่งแสนนิดๆนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีมาโดยต่อเนื่องนะครับแต่ผู้เสียชีวิตก็ยังเป็น สามพัน กว่าอยู่นะครับก็ ก็ไม่ไม่ไม่มากกว่านี้แต่ว่าก็ยังทรงๆอยู่ในเรื่องของผู้เสียชีวิตนะครับแต่ว่าผู้ป่วยรายใหม่ก็เริ่มมีทิศทางที่ลดลงนะครับอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเริ่มต้นนะครับ ส่วนประเทศไทยครับเมื่อวานนี้ มีผู้ป่วย สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คนครับ ก็ยังถือว่าเกิน สามพัน อยู่นะครับยังเยอะอยู่แล้วก็มีผู้เสียชีวิต สามสิบแปด คนด้วยกันก็ยังสูงอยู่เช่นเดียวกันนะครับทั้งผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิต โดยใน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คนนั้น ก็เป็นผู้ป่วยที่พบในเรือนจำซะ หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบเจ็ด คน ก็กลับมาอีกวันหนึ่งแล้วนะครับในขณะที่เมื่อวันก่อนเนี่ยเรือนจำ ลดลงไปเหลือไม่ถึงร้อยคนนะครับที่เป็นผู้พบผู้ติดเชื้อวันนี้กระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน คนเศษๆอีกแล้วนะครับในเรือนจำ ก็ยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่เลยนะครับเรือนจำก็ อย่างที่กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับ การติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ติดกัน ค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับและทำให้การ ดูในเรื่องของการควบคุมต่างๆเนี่ยก็จะ ทำได้แต่ว่าการใช้ ชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่านะครับก็ทำให้การควบคุมจะยากนะครับ ในขณะที่ในจังหวัดต่างๆเช่นกรุงเทพนะครับเมื่อวานนี้ก็ลดลงมานิดนึงครับมีผู้ป่วยหกร้อยแปดสิบคน ปริมณฑล สามสี่ จังหวัดที่เป็นจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยนะครับรวมๆแล้วก็มีผู้ป่วยรวมๆแล้วก็รวมๆเกือบๆเจ็ดร้อยคนเหมือนกันนะครับกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ รวมสอง ส่วนนี้แล้วเนี่ยทั้งกรุงเทพทั้งรอบๆเนี่ย ก็มีจำนวนผู้ป่วย หนึ่งพันสามร้อย คนแล้วนะครับ ก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากอยู่ ในขณะที่จังหวัดตากของเราครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี้มีรายงานจังหวัดตากว่าพบผู้ป่วยหกคนด้วยกันนะครับ ในหกคนนั้นเนี่ยห้าคน แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องครับมาจากบ้านผาพึ่งเลยนะครับ เป็นครอบครัวที่ติดเชื้อแล้วก็คนในครอบครัวก็ทยอยตรวจหาเชื้อกันในรอบที่สองนะครับอาจตรวจมีการตรวจรอบแรกก็อาจจะไม่เจอนะครับก็มีการตรวจรอบสองกันอีก เอ่อก็พบอีกห้าคนนะครับที่ อยู่ในบ้านผาพึ่ง ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็น คนที่หกนี่แหละครับ เป็นชายผู้ชายไทยนะครับที่ กลับมาจากประเทศเมียนมานะครับ ก็ถือว่าติดเชื้อจากนอกประเทศมานะครับคนนี้ก็ ถูกกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อนะครับ กลับเข้ามา แล้วก็ พบว่าติดเชื้อนะครับก็ถือว่าเป็น คนไทยที่ติดเชื้อมาจากต่างประเทศนะครับ ก็เป็น ข้อมูลของ จังหวัดตากของเราในวันนี้นะครับ ในส่วนของ มาตรการนะครับพ่อแม่น้องครับ มาตรการเยียวยาต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่น้องครับเรื่องของ มาตรการเยียวยาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับที่ขยายการ ให้วงเงินในการใช้จ่ายนะครับ เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ขยายเวลาในการเติมเงินให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ใน เรื่องของการ ช่วยเหลือในมาตรการอื่นๆอีกนะครับซึ่งผมจะทยอยเอารายละเอียดมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องในลำดับต่อๆไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่วันนี้ ก็ต้องยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องฉีดวัคซีนนะครับเป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เดี๋ยวพอวัคซีนเข้ามาก็จะทยอยฉีดไปสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน แล้วก็ แจ้งข่าวเพิ่มเติมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ การลงทะเบียน สำหรับผู้ที่มีอายุสิบแปดปีนะครับขึ้นไปเลยไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับตอนนี้ สามารถลงทะเบียนได้ โดย เอ่อเป็นการลงทะเบียนได้สองลักษณะนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเป็นการลงทะเบียน ใน ระบบรพสตเช่นเดิมนะครับก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านลงให้นะครับเอารายชื่อท่านไปไปลงทะเบียนที่รพสต อีกระบบหนึ่งที่จังหวัดตากเพิ่ง กำหนดเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ สามารถ ใช้ คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในคำถามเนี่ยนะครับ ก็เป็นการลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันเราเรียกแอปพลิเคชันนี้หรือว่า คิว อาร์ Code นี้ว่า วัคซีนโควิดตากเลยนะครับ แล้วในการประชาสัมพันธ์ คิว อาร์ Code ตัวนี้เนี่ย ก็จะแจ้งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ใน สื่อต่างๆนะครับจะมีการขยายผลเอา คิว อาร์ Code ตัวนี้แจ้งไปในวงกว้างนะครับเพื่อให้ผู้ที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเริ่มจองวัคซีนได้แล้วนะครับ จองก่อนชื่อท่านก็จะอยู่ในลำดับต้นๆนะครับจองทีหลังก็อยู่ลำดับต่อๆไปนะครับอันนี้ก็เป็น ข่าวใหม่เพิ่มเติม จากการที่ เดิมเนี่ยเราให้มีการลงทะเบียนเฉพาะคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปแต่ในรอบนี้คนสิบแปดปีขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับลงได้ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code ก็จะได้เผยแพร่ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบในการดาวน์โหลดต่อไปนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ